รมดา เลขที่ 252 ซึ่งเดินทางจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรี ขบวนรถจะถึงสถานีบ้านโป่งเวลา 9:51 นาทีขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจำหน่ายตั๋วแล้ว โปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลข 1 ท่านผู้โดยสารท่านใดขึ้นโดยสารบนขบวนรถโดยไม่มีตั๋ว นอกจากจะเสียค่าตั๋วตามปกติแล้ว จะต้องเสียค่าธรรมเนียมการซื้อตั๋วบนขบวนรถเพิ่มขึ้นอีก ขบวนรถด่วนพิเศษ รถด่วน รถเร็ว ท่านละ 250 บาท และสำหรับขบวนรถอื่นๆ ท่านละ 100 บาท จึงขอความร่วมมือท่านผู้โดยสาร โปรดกรุณาซื้อตั๋วให้เรียบร้อยก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Attention please. Passengers traveling on ordinary train number 252 from Prachuap Khiri Khan to Thonburi. The train will arrive at this station at 9:51. Please buy the ticket at the ticket counter number 1. Passengers traveling without tickets will have to purchase tickets on the train and pay an additional charge of 250 baht per person for special express, express, and rapid trains and 100 baht per person for the other trains. Thank you.